สวัสดีตอนเช้าๆอยู่หน้าหาดจ้าพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ย่างพากันย่างลงมาเลาะจ้ะมาเลาะหากินกาแฟเนาะ หน้าหาดตอนสายๆว่ามันเช้าหรอกพี่น้อง เราก็มานั่งอยู่ร้านนี้เนาะ หากินกาแฟกินแล้วจังค่อยไปหาเลาะจ้ะ อันนี้รถสายรถสายตื่นขึ้นมาก็สิแล่นบึนบันบึนบันเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงนี้เขาเจ้าก็เริ่มย่างออกมาเที่ยวกันเนาะจ้ะเริ่มลุกเริ่มหยังออกมา ย่างกันแล้วเริ่มย่างกันแล้วจ้ะ สามโมงสี่โมงเช้านี่ ผู้ใดสิไปหาดอื่นจั่งซี้เขาเจ้าก็ขี่รถสายรถหยังไปจ้ะนั่งรถสายรถอะไรไปเนาะ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะแต่ละมื้อละวัน ใครสิไปรถสายเขาเจ้าก็ไปลัดรถอยู่ หน้าหาดจ้ะรถสายมีแล่นตลอดเนาะ นี่ สะดวกสบาย มามาจ้ามากินกาแฟด้วยกัน คาปูชิโน่จ้ะ รถ ย่างไปย่างมามาพ้อผลไม้พี่น้อง อันขนุนอันเท่าไรจ้า
สามห้าสามกล่องร้อยจ้า
สามกล่องร้อย
จ้า
นี่เอาขนุนอันนึง
ลงลงไปถาม พี่บัวป้าแกจะเอาองุ่น แกจะเอาอะไร
ขนุนอันนึงค่ะ
สามอันร้อยอะไรอัน ป้าแกลงจากรถแล้วแกบอกว่าจะเอาองุ่นบอกว่าเดี๋ยวลงไปหา
เอาเอ่อส้มโอก็ได้ค่ะ กินข้าวแล้วก็มาย่างหาเลาะพี่น้องย่างหาเลาะกินกาแฟกินอันนั้นจักหน่อยจั่งสิลงมาหาดอีก แดดร้อนยามมื้อเช้าบัดหนาวจ้ะ ตอนเช้าเช้าบัดหนาวหาส้มแนวกินตามข้างทางเนาะ ส้มแนวอยู่แนวกินพี่น้องอาหารตามสั่ง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ มันนี่ข้าง หน้าหาดเลยจ้ะ หน้าหาดเนาะ อันนี้ก็ร้าน ไอ้คือแดดคักแท้มื้อนี้ฮะ โอ้กลับมาห้องแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากลับมาห้องแล้วได้ผลไม้สามกล่องร้อยจ้ะพ่อใหญ่เลามักกินอันนี้ไหม มักมี่บักมี่จำปาดะบ่เสื้อซื้อแล้วก็ยายโสซื้ออันนี้มาเนาะ ไปนั่งอยู่ระเบียงกินไป ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนมื้อเช้านี่บัดหนาวจ้ะ เมื่อเช้านี้หนาวตอนนี้ก็ร้อนจ้ะ มามาพี่น้องมากินบักส้มนำกันแก้ง่วงบัดที่นี่ ยายโสซื้อกะปิหวานนะจ๊ะ กะปิหวานจากเซเว่นมาเอามาไว้ที่กินกับอันนั้นอันนี้นะพี่น้องมาไว้ที่กินกับบักม่วงมาไว้ที่กินกับอันนี้ อันนี้อัน มะขามแช่อิ่มเนาะที่ยายโสซื้ออยู่หาดมื้อนั้นมาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะกินบ่หมดพี่น้อง มานั่งกินอยู่ระเบียง ฮ้อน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 มื้อนี้ เออ นั่งลมพัดเซียเซียอยู่นี่แหละจ้ะ จ้าตอนนี้ก็ย่างมาหน้าหาดอีกรอบเนาะจ้ะ มาหาลมหาวิตามินดีก่อนจ้า ก่อนกลับสวีเดนเนาะ หาเอาวิตามินหาเอาอากาศดีๆก่อนจ้ะบัดหน้าหาดซะแท้บัดลมเย็นเซียเซียเด้พี่น้อง เออ บัดย่างออกไปออกจากหาดบัดร้อน บัดลงมาหาดบัดลมพัดเซียเซียตัวละ มาหาเบิ่งแม่ค้าแม่ขายมาหา เบิ่งคนเนาะ มาหาเบิ่งคนเบิ่งหยังไป ถ่ายให้เบิ่งตึกนำก่อนยายโสถ่ายให้เบิ่งแต่หาดหลายถ่ายสนทางนั้นแหน่บัดสิว่าเนาะนี่ถ่ายสนทางฟังทางนี้เด้อจ้ะเด้อ สนทางนี้ก็มีแต่ตึกสูงๆแหละพี่น้องจักเขาเจ้าสร้างจั่งใดกะดอกกะเดี้ยโอ้ย สูงแรง มีแต่ตึกสูงๆกับต้นตาลว่าติว่าหั่นน่ะ ต้นตาลอิหยังคือบ่เห็นหน่วยจักเที่ยเนาะ มีหมากบ่นี่โอ้มีอยู่ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เริ่มลงมาอาบแดดอาบหยังแล้วจ้ะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็ถือหอบสาดหอบหยังมาผู้เพิ่นบ่เช่า เก้าอี้ผู้เพิ่นบ่เช่าอ่า อิหยังก่อล่ะม้านั่ง ม้านั่นเขาเจ้าก็ ซื้อสาดพับซื้อสาดอิหยังมา ขนผลหมากรากไม้มากินเอาเองพู้นเดะพี่น้องเอ้ย แนวเขาเจ้ามาอยู่โดนเนาะเขาเจ้าก็ ซื้อผลไม้มาแล้วเขาเจ้าก็มานั่งกินแล้วก็ได้ผ้าเช็ดตัวคนละผืนแล้วก็ได้สาดพับมาเขาเจ้าก็มาอาบแดดเบิดมื้อเบิดวันน่ะ อืม พวกเรามาบ่โดนก็ห่าลางมื้อก็ เช่าแหน่บ่เช่าแหน่เนาะ อั่น ห่าลางเที่ยก็เช่าหม้องนั่งซี้นะ มื้อละร้อยมื้อละ สองร้อยไปซั้นแหล้ว พู้นน่ะทะเลพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศนำกันพี่น้อง อืม นั่งนี่ก่อนพี่น้อง นั่งฟิงแดดจักบาทก่อน โอ๊ย อังคนละสามโลร้อยแหมพี่น้อง ผลไม้ ผลไม้ อันอิหยังล่ะ ซื้อไปห้องยังกินบ่ทันได้หมดอยู่จ้ะ สะออนสะออนพี่น้องสะออนหมากไม้ปลูกแพง ไปไปพี่น้องเดินด้วยกัน ออกมาหาซื้อกับข้าวจ้ะ มาซื้อกับข้าวตลาดแถวโรงแรมนั่นแหละจ้ะบ่ไปไกล คิดหิวข้าวจักสิได้หยังไปกิน ไปไปไปหาเบิ่งแนวกินนำกันจ้ะ ย่างมาตลาดเก่าพี่น้องโอ้ยยายโสย้านรถอย่างบักคักเลยจ้ะเพิ่นยังกางเต็นท์ยังบ่ทันแล้วอยู่ ยายโสมาตะเวนโพด แม่ค้ายังกางเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บหยังอยู่ เสียอิหยังไปกิน คือ แต่แนวอร่อยอร่อย
เธอไม่กิน พี่จ่ายไปแล้วห้าบาทร้อยหนึ่งอะจ่ายไปแล้ว ผักเท่าไหร่
เอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อ จ้ะ เอาปลานี่ตัวหนึ่งนะจ๊ะ
อันนี้ปลาร้านะคะ
ปลาร้าบ่จ้ะ
จ้ะ
ห่วยคือสิส่งสิเข้มจ้ะเอาปลาทูก็ได้จ้ะปลาทูตัวหนึ่งก็ได้เนาะ อันปลาปลาร้าบ่เอา <laughs> จ้ะมันกินบ่เบิดจ้ะ อัน อยากได้ผักอันนี้ไหม จ้ะ
มันเป็นหนึ่งจริงเลย ข้าวเหนียวพระเจ้าจ้า
ผักลวกคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะข้าวเหนียว เงินไป
เสียอิหยังดีวะ
น่าจะบ่หลาย ใส่ถาดได้เลย
ลวกดอกแค
ปลาส้มจ้ะ
จ้ะ
อันนี้
ฮ้อนอยู่จ้ะ มื้อนั้นพวกยายโสมานั่งกินข้าวอยู่นี่เนาะเพิ่นยังตะจัดโต๊ะจัดหยังบ่แล้วยายโสก็หิวข้าวก็เลยมาก่อนพี่น้อง ข้าวก็เลยมาก่อน ได้ข้าวเหนียวกับปลาทูกับแจ่วพี่น้องกับลวกผัก ส่ำนี้มันก็หรูแล้วเดะเนาะ อันนี้ปิ้งส้มจักบาทนี่น้องละ ยี่สิบอ่ะ อืม เอาปิ้งส้มกับ มีสองไม้ค่ะ จ้ะ
ข้าวเหนียวบ่จ้ะ
ข้าวเหนียวได้แล้วเดี๋ยวมื้อหลังมื้อหลังจะมาเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
จ้า แล้วแล้วจ้าแนวกินยายโสมื้อนี้มีอิหยังแหน่ ได้ข้าวได้ลวกผักได้ปลาทู นี่ล่ะจ้ะ ซื้อปิ้งหมูปิ้งแหนมมา กินเพื่ออยู่เพิ่นน่ะว่าจ้ามากินข้าวแลงนำกันบาดที่นี่ ลวกผักรวมนะจ๊ะกับนี่ล่ะจ้ะ ที่เห็นเนาะกินง่ายๆมื้อนี้ยายโสกินข้าวเจ้าเด้อจ้ะเด้อ กินแต่ข้าวเหนียวแล้วอืดท้องพี่น้องเอากินข้าวเจ้าเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ แซ่บๆแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ผักตุ้ยปลาแดกบอง ชีวิตยายโสบ่มีอิหยังตื่นเต้นหรอกพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆกินแบบบ้านๆกินแบบง่ายๆ บ่มีหยังอลังการ อืมปลาทู ขออนุญาตใส่มือได้จ้ะเด้อ กินอิหยังก็แล้วว่าแต่มันอยู่ท้องเนาะว่าแต่มันอิ่มท้อง อืม หมากผักใส่ คุยบองปลาแดกพี่น้อง อืม ขมอำลำดีดี อันนี้แหนม ลวกดอกแค เขาเจ้าเฮ็ดดีดีจังว่าเขาเจ้าลวกผักผักรวมแหมพี่น้องบัดนี้เฮาอั่นเฮาคีบใส่คีบใส่บัดนี้เขาเจ้าก็อึกขึ้นไปสั่งจังซี่นะจักโลเท่าใดยายโสก็บ่รู้แต่ว่าก็บ่แพงเด้ บักลิ้นฟ้า ซื้อมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง คุยแก้ว ลวกผักกระจ่อง พ่อใหญ่ก็ว่าข้อยบ่ไปกินของข้อยบ่ไปกินข้าวอยู่ร้านดอกมื้อนี้ไปซื้อตำตำไทยกับปิ้งไก่มาให้ข้อยแหน่พะนะว่า ลวกดอกแคหวานหวาน ก็ไปซื้อตำไทยกับอัน กับปิ้งไก่มาให้เพิ่นพี่น้อง มากินอยู่ห้อง เห็นเฮากิน เห็นเฮากินเป็นตาแซ่บตานัวใดบุนี่เนาะเพิ่นก็สิคิดอยากแม่นบ่ อืม บางอันนี้แม่พี่น้องคือหวานดีจ้ะ มักเล่นฟ้ามันเนาะ คุยไปเดี๋ยว แซ่บซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นพี่ตีกินเด้พี่น้องมันแซ่บอีหลี ยายสวยยังไม่กินมังย่องเลยบัดสิว่ามันแซ่บอีหลีมันแซ่บอีหลีกินเบิ่งเด้อ ขออนุญาตกินข้าวก็ได้จ้ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะเด้อพ้อกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า